สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับผมครับมื้อนี้ครับพี่น้องเนาะจะมานำเสนอแนวทางตัวเลขของพี่ประกายเด้อครับพี่น้องครับเป็นเลขชุดจับคู่ครับผมเป็นเลขชุดจับคู่บ่ว่าบนว่าล่างครับพี่น้องเนาะหลังจากที่พี่ประกายก็ ปล่อยต่องวดครับผมเลข เด่นบน 6 กับ 7 เน้นที่ 7 ครับผม เอาในคลิปนี้ก็มารับชมรับฟังกันครับผม แนวทางเลขจับคู่พี่ประกาย ครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพี่ประกายก็มาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพี่ประกายเด้อครับผม ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์อูน้ำชัยในเด้อครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังเลขพี่ประกายกันเลยครับ
ฮัลโหล
ครับพี่ประกายเก่ามาเชียร์สวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ กินข้าวแลงกับหยังน้อครับผม
บ่นั่นกินแต่ บ่ายผดกินอัน
อ๋อ
แกงส้ม
ครับผม
อันนี้ก็เลยฝนตกตกเลยว่าก่อนนั่นกินข้าวคำนะกิน
ฝนตกอีกแล้วบ่ครับผม
เออมันตกตลอดพายุเข้า
ครับ ครับมื้อนี้พี่ประกายครับผมจะมา
แต่ว่าเฮ็ดเล็ก
จับเลขให้แล้วเด้อครับผมพี่น้องเนาะ ครับ
เออแต่ว่าจับคู่นั่นล่ะเพราะว่าเดี๋ยวเพิ่นอยากไปจองลอตเตอรี่
ครับผม ครับผม
จองลอตเตอรี่อยู่หน้าเพิ่นสิไปเอาอยู่คือกันล่ะจองไว้ถ้าถูกรางวัลใกล้ปีใหม่ละ
<laughs> ครับผมเพื่อได้รางวัลใหญ่ครับ
เออ แม่ เพราะว่าเพิ่นสิไปเอาอันลอตเตอรี่ก็เลยเออมาเฮ็ดจับคู่
ครับผม
เออไปที่เพิ่นจะไปซื้อลอตเตอรี่ล่ะเอาไปเบิ่งค่ามักเนาะเออ
ครับ ครับ
นั่นล่ะ
เลขบนก็เดินดีเลขล่างก็สุดยอดครับผม
เออเลขล่างก็เอาหลักสิบมาแต่ว่า
เอา
ลงหลักสิบชุดเต็มแต่ว่าสิจับให้บ่กี่คู่แล้วก็ FC มักก็เอาไปใส่โหลดเป็นหลักอยู่แล้วนะเออ
ครับผม
กับเลขบนเลขบนก็ สูตรที่อันมันเข้า แต่ว่างวดนี้มันสิอัน ไอ้7890น่ะมันจะส้นเด่นหลักอีกสูตรหนึ่ง9012มันส้นเก้ากับศูนย์ได้เลขงวดนี้ เออแต่ว่าก็
7890ครับผม
ไอ้สูตร9ที่7890มันบ่บัดนี้อีกสูตรเด่นหลักอีกสิได้9012มันส้นเก้ากับศูนย์งวดนี้
ครับผม ครับผม
แต่ว่ากันเก้ากับศูนย์มากก็สิมาออกใส่เลขวิ่งเฮานี่ล่ะ
อืม6กับ7นี่บ่ครับ
แม่นเออก็เลยสิว่าเป็นหลักหน่วยหลักสิบหลักสิบหลักสิบขั้นเทพประเทศแล้วมันสิ หลักสิบ4 5 6 7 9นะโซน6กับ7นี่ก็ตัดทิมเบิดเอาแต่เลขวิ่งเฮามาโซนเป็นหลักสิบโลด
ครับผม
เอองวดที่แล้วก็ต้นจังซี่ละหลักสิบก็ได้ ก็เข้าได้หลักสิบก็บ่หลุดแล้วก็ตัวเด่นบ่หลุดเพียงแต่หลักหน่วยเฮามันหลุดเลขวิ่งซื่อๆเออมันเลยบ่เข้า
แม่นครับผม ครับ เก้าก็มาอยู่
แม่นเพราะว่ากระโซนเทียบส้นจังซี่ละกันโตส้นมากก็คือ ไอ้สูตรบ่หลุดก็
แม่นครับ
ได้เออจับคู่พี่แต่ของเฮาหลักหน่วยมันหลุดเนาะ
ครับผม
นะเอาวิ่ง6กับ7ลงไว้แล้วล่ะตัวเก่าคือเก่า
หกกับเจ็ดนี่เป็นหลักใดครับพี่
หลักสิบ
หลักสิบนะครับผม
มันต้นหลักสิบแม่นมาเฮ็ดหลักสิบแล้วส้นหลักสิบ
ครับผม
เพราะว่าเขียนไว้เน้น7อยู่แล้วเนาะ
ครับผม
มัก7แต่ว่ากระทิมบ่ได้คัน6รุดก็สิเป็น7ถ้า7รุดก็เป็น6นี่แหละมาตัวหนึ่งคาดว่า
ครับ
หน่วยบน9012
หน่วยบน9012
แต่ว่าสิจับผู้ให้เน้นมัก0กับ1 บ่จับเปิดนะ
ครับผม ครับมักศูนย์กับหนึ่ง
มัก0กับ1ก็จับจับผู้เด่น7071
7071
ตัวรอง6061
6061
แต่ว่าก็ FC มาเก้าก็จับใส่เก้ามันก็เป็นตัวเก่าแต่ว่าสิซื้ออยู่เด้ตัวเก่าก็ได้
ครับผม
แต่ว่าสองบ่น่าเล่นใจนะแต่ว่าตัดคัน FC มาสองก็เอาแต่ว่าพี่ตัดที่สองทีมนะพี่บ่เล่นใจพี่เล่นใจแต่901
ครับ ครับผม
แต่ว่าสิจับคู่ให้แค่0กับ1ตัวส้นนี่แหละมัก0กับ1เพราะอีกสูตรหนึ่งมันได้0กับ1 0กับ1ก็เด่นมากแหละแต่ว่าสิมา0หรือมา1 นั่นแหละเก้าก็เด่นอยู่คือกัน
ครับ
แต่เราก็ต้องเลือกให้มันเหลือหน่อยเนาะเลือกมันเหลือหน่อย
ครับผม FC กับเบิ้งภาพรวมครับผม
วันนี้หลักร้อยหลักร้อย
หลักร้อย
เอาหาตัวเดียวเอากำลังวันมาเป็นหลักร้อยโซนหา
โอ้ห้าตัวเดียวเด้อครับผม
ว่างหาตัวเดียวหลักร้อย
ครับ
เพราะว่าไอ้ที่จับสามตัว
ครับผม
570 571ตัวเด่น
570 571ตัวเด่นครับผม
560 561ตัวรองสี่คู่
560 561
นี่ล่ะจับเท่านี้แต่ก็ FC มาแถว7ก็ซื้อแถว7แต่มาแถว6ก็ซื้อแถว6เนาะแต่ว่าเจ้าของเรียนเบิร์ดสี่คู่นะเรียนเบิร์ด
ครับผม ครับ ว่าหันหลักร้อยกับเขานะพี่ประกาย
ลักร้อยเข้าก็
ครับผม
ไอ้ ลักร้อยเข้าบ่ลักร้อยไปตัดออกบ่เข้า
อ๋อครับผม
บ่เข้าเพราะว่าพี่ตัดศูนย์ทิม ตัดศูนย์ทิมเอาไอ้เก้ามาเล่นใจ
ครับ
เลขคู่เลข มักเลขไอ้ พี่แต่ว่ามักเลขคู่แต่ว่าไปเอาซี่มาเล่นใจเนาะเอาซี่แล้วก็ลองเก้านะตัดศูนย์ทิมเด้
ครับผม อืม
นั่นล่ะ นึกว่ามันสิมาเบิ่นหน้าบ่แม่นแต่ว่าหลักสิพ่อเข้า
ครับผม
มันหลุดเทียบซดหลุดไปสองสูตรมันเลยบ่มาตัวซดหลักร้อย
หลักสิบชุดเต็มมันจะเป็น4 5 6 7 9ดีครับผม
แม่นหลักสิบขั้นเทพพี่มันจะเป็น4 5 6 7 9แต่บ่ลงบนดอกเอาเลขวิ่งเอามาเทียบใส่โลดนะ
ครับผม
งวดว่ามันจะเป็น6 7 8 9 1บัดนี้เลขเด่นหลักอีกสิมาได้10หน่วยสิเป็น7 8 9 0มันก็ส้นที่8กับ9
ครับ
งวดว่าหันก็เลยบ่ต้องลงเบิดหลักสิบของพี่เสียไว้เทียบ
ครับผม ครับ
มันก็สิมีไปส้นอีกสูตรหนึ่งอยู่นะเว้าบอกไว้เนาะ
ครับผม
พอมันหลายตัวเฮาตัดเอาตัวเด่นโลด FC บ่ต้องไปบ่ต้องเอาหลายตัวมากหลายตัวก็จับยากอีกนะ
ตัวเด่นตัวชน แม่นครับผม
เอาวัดใจไปจังซี่แหละอันนี้ถือว่าเยอะอยู่ได้ในสี่คู่ก็ได้แต่ว่าก็บ่เป็นหยังมันกันพากันพลาดเนาะ
<laughs> โอ้กำลังดีครับผม มาที่เลขล่าง
อ่ะ ไปเลขล่างบัดนี้หลักสิบยกมาเบิด10ล่าง4 5 6 7 10ล่าง
4 5 6 7 10ล่างครับผม
เน้น เน้นไปที่4กับ5ขีดไว้4กับ 5บัดนี้เลขเด่นล่างเอา
ครับผม
ไปเฮ็ดสูตรคู่ขี้แล้วได้เป็นเลขอย่างน้อยเลขคู่มา1 ถึง 2ตัว พี่เลยฟัน2พี่ตัด1กับ3ถิ่มเลยเด่นล่าง
ครับ โอ้ที่ว่างไว้ตอนแรกบ่ครับผม
แมนว่างไว้ตอนแรก1 2 3เนี่ยต้องมาให้เห็นบัตรว่าเฮ็ดสูตรคู่ขี้มันจะเป็นเลขคู่
ครับ
สูตรคู่ขี้ยังเดินดี
เลขเกี่ยวกับคู่คี่เนาะครับผม
บ่รู้ว่าจะคู่หรือขี้หรืออย่างน้อยคู่มา2ตัวบอกหรือสิมาตัวหนึ่งสิแม่เพราะว่าสูตรของพี่มันได้เลขคู่
อ๋อแต่ว่ามัน สิบ่เป็นคี่คี่เห็นบ่ครับผมว่ายังไง
บ่เป็นขี้ขี้แต่ว่าอย่างน้อยเลขคู่ต้องมาเห็นแม้มันเป็นเลขคู่ไง
ครับผม ครับผม ก็เลย
บัดนี้ที่เขาว่างไปมันเป็น1 2 3เลขขี้2ตัวพี่เลยตัด1กับ3อีกนะ
ครับ อ๋อ เข้าใจแล้วครับผม
แหละก็เลยว่างหลักสิบหลักสิบงวดที่แล้วมันจะเข้าอยู่สูตรนี้จังซี่แหละแต่ว่า
ครับ
เอาสูตรที่เข้ามาลงให้ FC เบิ่งเนาะ
ครับผม
อ่ะถ้ามันเดินต่อก็เดินดีอยู่สูตรนี่หลักสิบล่าง4โตนะ
ครับ
มันนี่จับคู่เด่นบ่สนกับดับเด้อสิจับคู่เด่นเลย4 2 5 2ให้2เม็ด
4252ครับผม
แม่นอันเน้นไปที่52
เน้น52
นั่นล่ะ แต่ว่า FC มา4 2 5 2 6 2 7 2ก็จัดเลยนะ
ครับ
ลอตเตอรี่บอกไว้
เพราะว่าเลข หลักหน่วยของพี่ประกาย1 2 3นี่ ว่างไว้มี
แม่นมันเป็นหลักหน่วย
เลขคู่ตัวเดียวครับผม
เป็นหลักหน่วย
ครับ
วันนี้ถามว่าคือเจ้าก็บ่เอาอัน2ไว้หลักสิบเพราะว่าสูตรของพี่ไอ้ กองสลากมันบ่มีเลขดับแต่ว่าก็คืองวดที่แล้ว
ครับ
1มันดับหลักสิบของพี่นั่น
ไปหลักหน่วยใด
งวดนี้มันก็ 2ดับหลักสิบปีนี้ยังทันหลุดนะพี่เลยมาวางตำแหน่งหลักหน่วยก็ถึงบอกไว้แต่ว่าซื้อโลดกันมักหลักสิบก็ซื้อแต่ว่าพี่เลยว่างไว้หลักหน่วยคืองวดว่าหันล่ะ
ครับผม ครับ
นั่นล่ะ
นี่นะครับผมเอาพิจารณาเบิ่งครับพี่น้อง
แม่
ที่จับเมิดก็ได้เด้อครับพี่น้อง72ก็ได้คือกันครับพี่น้องเนาะ
ไปซื้อลอตเตอรี่ แม่น
72ก็ได้ครับ
แต่ว่าเฮาจะเล่นเลขคี่คี่เพราะว่าสูตรคู่คี่พี่บ่ทันหลุดมันจะเป็นเลขคู่
ครับ
มันสิมาสองตัวหรือมาจังใดแต่ว่าสี่ก็ติดดับเนาะแต่ว่าก็ไอ้ FC ถ้าดับเบิดก็บ่มีตัวเล่นแต่ว่าคิดว่าคันว่าดับเบิดก็คือบ่ต้องซื้อนะ
<laughs> ครับ
เพราะว่าสี่ก็ว่าดับสายแข็ง
ครับ
นั่นแหละบนกับเจ็ดกระดับสายแข็งหกกระดับสายแข็งกันเจ้าว่าดับเบิดเจ้าบ่ต้องซื้อซ่อมเบิ่งจะทอดสิ้นปีเลยนะบอกไว้
ครับ
ล่ะ
นี่ครับพี่น้องเนาะเลขบ่หลายหางครับพี่น้องติดไว้นำจักหน่อยพี่ประกายครับผม
แม่น นั่นล่ะ
พิจารณาเบิ่ง เพื่อได้โชค
เฮาก็อย่าไปเชื่อมากก็เลขดับแต่มันก็ลดต้นทุนได้แต่ว่าคันเฮาใจมากแล้วเฮาซื้อโลดนะ
ครับผม ครับ
พี่บ่สนเลขดับแต่พี่ก็เฮ็ดคือกันแต่ว่าบ่สนก็เลขดับเล่นเบิดนะเล่นเบิดโตเด่นนะ
ครับผม แม่น
แต่คิดว่าดับเบิดก็บ่ต้องเล่นแล้วดับ0ถึง9ดับเบิดแล้วเนาะ
ครับ บ่เหลือ
บ่เหลือแล้ว <laughs> พี่ซี่ก็ดับสายแข็งปีนี้ก็หลุดเที่ยเดียวนี่แต่ว่าพี่ก็มักพี่ซื้อคือเก่า
<laughs> ครับ เมื่อมีดับก็มีเด่นเด้อครับพี่น้อง เมื่อมีดับก็มีเด่นคือกัน สู้กัน
แม่เพราะว่าเลขคงที่ล่างอ่ะไอ้146แต่มันสิสลับกันมาต้องมาเห็นแต่ว่ากันสองเขาบ่หลุดมันต้องออกใจตัวใดตัวหนึ่งนะ
ครับ ครับ
นั่นล่ะ
พี่ประกายก็มี หลายสูตรเด้อครับพี่น้อง มีหลายสูตรหลายช็อตครับผม
แม่น เป็นสูตร
ครับ สูตรเทียบหลายอย่างครับผม
เฮาเทียบหาตัวเด่นเนาะมันจังบ่หลายแบบว่าเฮาเจาะไปเลยเข่าคือเข่านะบ่เข่ากันว่ากันใหม่
ครับผม ครับ
เจาะไปเลยเฮาบ่ต้องไปลากไปลากมากันลากไปลากมาก็0ถึง9ก็ครบเบิดก็เข่าคือเก่านะ เฮาต้องหาตัวเด่น
ครับ
ล่ะ การจับเลขก็ได้เข่าคือเข่าหลุดกันค่อยว่ากันใหม่เนาะ
ครับผม เอาก็มาเชียร์ก็ขอบคุณพี่ประกายเด้อครับผมสิรบกวนพี่ประกายส่ำนี้ครับผมจังใดก็ขอให้
จ้า นั่นล่ะ เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะให้เฮงๆรวยๆเด้อใกล้ปีใหม่ละ FC
ครับ แม่น ครับผมให้พี่น้อง FC
ทางช่องก็ได้เนาะ
ได้โชคได้ลาภใหญ่ไปนำกันกับพี่ประกายครับผม
จ้านั่นล่ะเฮงๆรวยๆ
ครับ ครับพี่ประกายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาครับพี่น้องครับผมครับ มาแล้วเด้อครับพี่น้องเลขพี่ประกายครับผมเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง 16 ธันวาคม 66 ครับผม 10 บน 6 กับ 7 ที่ลงไปแล้วเด้อครับพี่น้องเน้น 7 หน่วยบน 9012 ชนที่ 0 กับ 1 ครับผม จับคู่เน้นคือ 70 71 ครับผม ล่อง 6061 ครับนี่สายบนพี่ประกายครับ แล้วก็เลขหลักร้อยคือหาได้ครับพี่น้อง 5 ครับพี่น้องเนาะครับ 5 ตัวเดียว จับคู่ 570 571 ครับผมตัวเน้น 560 561 ส่วนเลข ล่างครับผม เลขล่าง 10 ล่าง 4 5 6 7 เน้นไปที่ 4 กับ 5 ครับผมครับ สำหรับหน่วยล่าง 1 2 3 ครับที่ลงคลิปไปครับเน้นที่2ด้วยครับผมครับ สองตัวล่าง 4252 หรือว่าพี่น้อง FC จะจับหมดก็ได้เด้อครับผมพิจารณาเบิ่งเอา เป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับผมครับงวดวันที่ 16 ธันวาคม 66ก็ขอให้พี่น้องที่โชคดี ถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกันเด้อครับพี่น้องที่เขามารับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ก็ขอให้ได้โชคใหญ่ไปน้ำกันครับพี่น้องครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ